โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการผ่อนโทรศัพท์กับ ufund นะทุกคน เพราะว่าไอคลิปแรกที่เราเคยทำไปแล้วอะมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าแบบ นู่นนี่นั่นทำยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่าเราอะ ก็พูดอย่างละเอียดไปแล้วนะทุกคนในคลิปแรก แต่ว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจอะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาตอบคำถามคลิปนี้ใหม่ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย แบบที่คนถามมาเยอะที่สุดเลยนะทุกคน ก็คือ คนค้ำต้องไปยืนยันตัวด้วยไหม เราขอตอบตรงนี้เลยว่า คนค้ำคือคนที่เราอะใส่ชื่อเป็นบุคคลบุคคลอ้างอิงเนาะก็คือแบบพ่อแม่พี่น้องอะไรก็ตามที่เราเคยบอกไปในคลิปก่อนอะไม่จำเป็นที่จะต้องไปยืนยันตัวตนกับเรานะทุกคน วันยืนยันตัวตนอะมีแค่เราไปคนเดียว only one เลยทุกคน ก็คือไปคนเดียวได้แค่แบบ เขาอะจะโทรหา บุคคลอ้างอิงที่เราใส่ เบอร์ไปก็คือคนค้ำนั่นแหละทุกคนเขาจะโทรหาแบบเพื่อความ make sure ว่าแบบเออรู้ไหมว่าเราอะเอาชื่อของเขาอะมาแบบเออใช้ในการผ่อนครั้งนี้นะอะไรแบบนี้ ซึ่งทุกคนไม่ต้องมายนะ ถ้าคนค้ำอะไม่ได้ไปด้วย ต่อไปคำถามที่สองนะ เอส เอ็ม เอส ไม่เข้าอะครับ พี่ตรวจตรงไหนได้บ้าง ถ้า เอส เอ็ม เอส อะไม่เข้าใช่ไหม เราก็ลองไปตรวจในอีเมล ที่เราอะได้กรอกลงไปในฟอร์มนั้น พอ เอส เอ็ม เอส ถ้า เอส เอ็ม เอส ไม่เข้าอะเราก็ลองไปเช็คในเมลดีๆ ในถังขยะด้วยนะทุกคน เช็คให้ละเอียด ถ้าไม่เข้าจริงๆอะก็ลองให้ทักไปในทางทาง ไลน์นะทุกคน ไลน์ของ ufund เลย มันจะมีแปะไว้ที่หน้าเพจ ufund เดี๋ยวเราแปะเพจ ufund ไว้ให้อีกทีหนึ่งตรงนี้ โอเค ต่อไป ถ้าเช็คสถานะแล้วขึ้นว่าให้ไปยืนยันที่ช็อป คือผ่านแล้วใช่ไหมคะ คำตอบคือยังไม่ใช่นะทุกคน ถ้ามันขึ้นว่า ถ้าขึ้นสถานะว่าให้ไปยืนยันตัวตนที่ช็อปอะคือคุณยังไม่ได้ผ่านนะ คือเขาแค่ให้คุณอะไปยืนยันตัวตนที่ช็อปเฉยๆ หมายถึงว่า ให้เราอะไปที่ช็อปแล้วก็เอาบัตรประชาชนบัตรนักศึกษา แล้วก็เตรียมเงินอันเนี้ยไปด้วย คือการไปยืนยันตัวตนอะคือไปยืนยันให้เขารู้ว่าเราจะเอารุ่นอะไร เราจะผ่อนอะไร แล้วเราเป็นใคร มีตัวตนจริงไหม เนี่ยเขาก็จะให้เราไปยืนยันตัวตนเฉยๆ ส่วนเขาจะ approve หรือไม่ approve อะเดี๋ยวเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาภายในวันนั้นเลยนะทุกคน รอไม่นานประมาณ สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงแล้วแต่คนแต่ของเราอะโชคดี สิบ นาทีก็ได้แล้ว ต่อไป ผู้ค้ำประกันที่เขาให้ใส่ต้องใส่พวกสลิปเงินเดือนผู้ค้ำประกันด้วยไหมคะคำตอบนะทุกคนคือไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นต้องใส่สลิปเงินเดือนอย่างของเราอะเราใส่ชื่อพ่อเนาะพ่อเราทำอาชีพค้าขายธรรมดา ก็คือไม่ต้องใส่สลิป คือไม่จำเป็นต้องมีสลิปนะทุกคน อย่าเข้าใจผิด ต่อไปคำถามต่อไปเลย ดาว สิบสี่ Pro Max หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี เริ่ม เจ็ดเค พอกดซื้อประกันปุ๊บไปเป็น หมื่นเจ็ดพัน งงมาก ให้ซื้อสดไหมยังไงคะ อันเนี้ยเรา คือเราจะขอตอบรวมรวมรวมกับการที่จะต้องซื้อประกันนะทุกคน มันมีหลายคนมากที่ถามว่าต้องซื้อ Apple Care ไหมซื้อประกันไหมคำตอบนะคือส่วนตัวเราคิดว่าจำเป็นต้องซื้อนะทุกคน เพราะว่าในระบบตอนที่เรากรอกฟอร์มอ่ะ คือเหมือนเขาอะบังคับให้เราซื้ออะเพราะว่าถ้าเราไม่กดซื้ออะเหมือนมันจะไปหน้าอื่นไม่ได้เข้าใจปะก็ feel แบบกึ่งบังคับมาแล้วเข้าใจปะต้องซื้อเพื่อความแบบปลอดภัยของเครื่องเขาด้วยเวลาสมมติว่าเราผ่อนไม่หมดอะไรแบบเนี้ยแล้วถ้าเครื่องเขามันชำรุดหรือพังไปบางส่วนอะเขาก็อาจจะเอา Apple Care นั้นอะมาเคลมเครื่องของเขาได้ กรณีแบบนี้นะเราคิดนะทุกคนต่อไป เอส เอ็ม เอส เข้านานไหมคะไม่นานเราตอบไปแล้วว่าไม่นานเลยทุกคนก็แล้วแต่คนนะอย่างของเราอะวันที่เรากรอกฟอร์มวันแรกที่เราทำเลยนะ เอส เอ็ม เอส แป๊บเดียวอะ เข้าเลย แล้วก็ตอนที่แอปพูฟแล้วด้วยนะเราก็เข้าเลยเข้าเร็วมากทุกคนแบบทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากจนแบบเรายังงงว่ามันไวขนาดนี้หรอไม่เห็นเหมือนในรีวิวที่แบบเราเคยดู มีคนกำลังมา ผมอยากถามว่าถ้าผมยืนยันตัวประมาณวันที่สิบห้าจ่ายดาวเสร็จงวดแรกที่ต้องจ่าย มันจะไปเป็นวันเดียวกับที่ยืนยันตัวตนไหมครับ โอเคทุกคนเรื่องการผ่อนจ่ายเนาะเขาจะแบ่งเป็นสองงวดใหญ่ๆก็คือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกก็คือทุกคนจำไว้เลยว่าเขาจะตัดยอดทุกวันหวยออกก็คืออย่างของเราอะ เราไปประมาณ เอิ่มต้นเดือนแล้วพอทีเนี้ยเหมือนพอรอบที่เราต้องจ่ายอะเขาก็ปัดไปเป็นวันที่หนึ่ง ก็คือประมาณเดือนหนึ่งเราก็ตัดแต่ถ้าสมมติคนเนี้ยที่เขาถามใช่ป่ะว่าเออเขา ทำเสร็จเรียบร้อยวันที่สิบห้าใช่ป่ะเราขอคิดว่า คนเนี้ยน่าจะต้องไปจ่ายอีกทีประมาณวันที่สิบหกของเดือนถัดไปก็คือตัดรอบเดือนหนึ่ง มีแค่สองวันนะทุกคนคือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกจำไว้ให้ดี ต่อไป เงินดาวรวมกับค่าเครื่องคำตอบนะทุกคนก็คือเหมือน การผ่อนกับ ufund เราต้องบอกก่อนว่าทุกคนต้องยอมรับให้ได้ว่ามันจะเสีย แบบ เงินอะมากกว่าค่าเครื่องจริงๆนะทุกคนการที่เรา ดาวไปอะเขาไม่ได้รวมกับยอดผ่อนนะทุกคนก็คือเอาง่ายๆก็คือเงินดาวอะก็เหมือนเป็นส่วนต่างที่เราอะ แบ่งให้เขามันก็คือกำไรของเขาทุกคนไม่ถ้าใครไม่หมายเรื่องเนี้ยเราแนะนำว่าให้ผ่อนกับทาง ufund ได้นะถ้าแบบ budget ต่อเดือนน้อยต้องการจะผ่อนต้องการจะใช้อย่างไวอะอย่างตอนนั้นน่ะที่เราผ่อนอะเพราะว่าเออเราอะ ต้องการใช้ แล้วเรารู้สึกว่าโอเคมันแบบเราต้องเสียแบบ ส่วนต่างนิดหน่อยมันคงไม่เป็นอะไรมากเราไม่รู้สึกมายตรงนั้นเราก็เลยโอเคอะเราก็เลยเลือกที่จะผ่อนเรายอมรับได้แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ามายมากๆยอมรับไม่ได้กับส่วนต่างเนี้ยเราไม่แนะนำนะทุกคนเพราะว่าเอาความจริงมันก็หลายบาทหลายพันอยู่ก็แล้วแต่คนเนาะ ต่อไป บุคคลอ้างอิงเป็นแฟนจะผ่านไหมครับ บุคคลอ้างอิงจะเป็นแฟนจะผ่านไหม เรารู้สึกว่าก็มี chance ที่จะผ่านนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับเราที่ใช้พ่อเป็นคน บุคคลอ้างอิงหรือคนค้ำอ่ะ เรารู้สึกว่าของเราจะดู safe กว่า เพราะว่าอ่านามสกุลเดียวกันสามารถตรวจสอบหรือว่าแบบ อาจจะไปแบบไล่เบี้ยได้เข้าใจป่ะทุกคน แบบไปไล่ตามทวงเงินได้ แต่ว่าถ้าสมมติเป็นแฟนอย่างเงี้ย คือความเป็นไปได้มันค่อนข้างค่อนข้างน้อยกว่า โอ้ยคลิปนี้แบบสลวนมากทุกคน แต่เราจะ uncut นะ เพราะเราจะรีบถ่ายแล้วก็รีบลง ถ้างงตรงไหนก็เมนมาถามได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาทยอยตอบ ตอนไปรับเครื่องเขาบังคับซื้ออย่างอื่นด้วยไหมคะ เช่นฟิล์มหัวชาร์จเคส ไม่บังคับเลยทุกคน อย่างของเราเรา ซื้อแค่ หัวชาร์จเพิ่มอย่างเดียว คือพี่เขาก็จะขายของปกติแหละ ขายฟิล์ม ขายเคส ขายอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอะบอกว่าเออไม่สนใจ ก็เหมือนเราไปซื้อ iPhone ธรรมดาเลยทุกคน เขาไม่ได้บังคับซื้ออะไรเพิ่มเติมนะ ต่อไปขอโทษนะคะ เราสมัครแล้วไม่ผ่านนะคะ ต้องทำยังไง โอ๊ย คำถามนี้เราฟังแล้วเรารู้สึกแบบ เสียดายแทน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรทุกคน คือถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็คือทางบริษัทเขาอ่ะไม่ approve จริงๆ เพราะฉะนั้นก็เราไม่สามารถทำอะไรได้ หรือว่า เราจะลองแบบเมลไปสอบถามเขาไหม แต่อันเนี้ยก็ยังไม่เคยเห็นใครทำเนอะคน แต่เราคิดว่าอาจจะทำได้ หรือว่าลองทักสอบถามใน ไลน์ Official ของเขาที่มันอยู่ในหน้าเพจ Facebook ของ ufund เลย ต่อไป ทำไมของผมมันเขียนว่าดาวเริ่มต้น สองสี่ห้าศูนย์ ทำไมของพี่จ่าย ห้าพัน นะครับ เออ เหมือนคลิปนั้นเราตอบไปแล้วนะทุกคนว่าเราอ่ะจะดาวมากกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนด คือของน้องคนเนี้ยอาจจะเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำคือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่า เราอ่ะต้องการที่จะจ่ายมากกว่านั้น เพื่อที่จะแบบเออดาวไปเยอะๆ จะได้ยอดผ่อนต่อเดือนอ่ะ มันจะได้น้อยลงมา เพราะฉะนั้นเราก็เลย ดาวไปเยอะๆก่อน ซึ่งตอนนั้นเรามีเงินก้อนก็เลยโอเคดาวไปก่อนไม่เป็นอะไรมาก ต่อไปเขาจะโทรถามบุคคลอ้างอิงประมาณไหนคะ ตอนนี้หนูรอไปยืนยันจะบอกแม่ไว้คร่าวๆค่ะ ห้าห้า เออ ถามบุคคลอ้างอิงประมาณไหนหรอ ก็คือเขาก็จะถามว่าเออเนี่ยแบบ อันนี้คุณชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ใช่ไหม เออ พอดีว่าเราก็คือชื่อของเราอะเออ ใช้ชื่อของคุณมาในการผ่อนโทรศัพท์กับทาง ufund นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็แบบเออ คุณรับรู้ไหม เออ แล้วแบบ ทำงานอะไร เขาก็จะถามแบบเรื่องแบบคร่าวๆอ่ะทุกคน ข้อมูลพื้นฐานเลย ซึ่งเหมือนเขา ต้องการแค่จะ make sure นะทุกคนว่า เออ เนี่ย เจ้าของ ชื่อที่เป็นบุคคลอ้างอิงอ่ะ เขารู้ไหมว่าเราอ่ะเอาชื่อเขามาใช้ในการแบบผ่อนครั้งนี้ แค่นั้นเลย ไม่ต้องหมายทุกคนตอบตามความจริงไปได้เลย ถ้าอนุมัติผ่านแล้วเขาให้เวลากี่วันในการโอนเงินวางดาวคะ เออ ในการโอนเงินวางดาวอ่ะ คือเรารู้สึกว่าน่าจะต้องจ่ายณเวลานั้นเลยนะ เวลาที่เราจะรับเครื่องอ่ะ สมมุติว่า อย่างของเราอ่ะวันนั้นอ่ะคือเราอ่ะ approve เสร็จปุ๊บเราขอรับเครื่องเลยตอนนั้นใช่ไหมทุกคนเขาก็ให้เราอ่ะโอนจ่ายเลยเรารู้สึกว่าน่าจะขึ้นกับว่าเรารับเครื่องวันไหนแล้วเราก็ต้องจ่ายวันนั้นถ้าสมมติว่าเรา approve วันเนี้ยแต่เราอยากจะ รับเครื่อง พรุ่งนี้เราก็ต้องมาจ่ายพรุ่งนี้ประมาณนั้นนะทุกคนเขาจะโทรถามบุคคลว่ายิงประมาณไหนอ๋อคำถามนี้ถามไปแล้ว <laughs> สามวันแล้วเขายังไม่ติดต่อมาเลยทำไงดีสามวันแล้วเขายังไม่ติดต่อมาเลยทำไงดีเออเราไม่รู้ว่าติดต่อยังไงหมายถึง เอส เอ็ม เอส ให้ไปยืนยันตัวตนหรือว่า approve หรือไม่ approve คือถ้าสมมติว่า เอส เอ็ม เอส ให้ไปยืนยันตัวตนยังไม่เข้าอ่ะอันเนี้ยเราลองกรอกข้อมูลใหม่ดูไหมเผื่อแบบเรากรอกข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปบ้างแต่ว่าถ้าสมมุติว่าสามวันแล้วแล้วเขายังไม่ approve หรือไม่ approve อะเรารู้สึกว่าอันเนี้ย ก็ลองไปแจ้งกับทางแบบ สตูดิโอที่เราแบบจะไปรับเครื่องเนาะที่เราไปติดต่อยืนยันตัวตนอะว่าแบบเออมีอะไรผิดพลาดไหมเพราะบางทีอะมันอาจจะล่าช้าบ้างนิดหน่อยหรือมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยแล้วก็ลองไปถามพี่เขาได้เลยทุกคน ต้องเตรียมเงินไปประมาณเท่าไหร่เหรอคะเตรียมเงินไปตามจำจำนวนเงินที่เราอะกรอกไว้เลยว่าเราจะวางดาวเท่าไหร่ ก็คือเงินดาว ที่วางเงินดาวเท่าไหร่คะ ห้าพัน บาท ถ้ามีบัตรก็ไม่ต้องใช้ระเบียนนักศึกษาใช่ไหมครับใช่อย่างของเราอะเราใช้บัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็บัตรนักศึกษาตัวจริงก็ไม่ต้องใช้ระเบียนเลยทุกคนใช้บัตรนักศึกษาตัวจริงได้เลยถ้าเริ่มผ่อนไปแล้วมีเงินก้อนสามารถปิดยอดทีเดียวได้ไหมคะเออ อันเนี้ยคือ ปิดได้นะทุกคนเราโอนปิดไปเลยทีเดียวแต่ว่าเหมือนเงินอ่ะมันก็จะไม่ได้ลดอะไรทุกคนก็คือตามเกณฑ์ที่เขากำหนดเลยว่าเออ คุณต้องจ่ายเท่าไหร่แต่ว่าแค่เหมือนคุณปิดไปเลยแต่ว่าระบบอ่ะมันก็จะค่อยๆตัดไปให้ทีละเดือนเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะโอนปิดไปเลยก็ปิดไปเลยไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวระบบมันไปตัดเองทีหลัง ของผมทำไมต้องวางดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเออของเราตอนนั้นมันน่าจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่าเหมือนมันเป็นช่วงแบบโปรโมชั่นหรืออะไร something สักอย่างแต่ว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เรารู้สึกว่าน่าจะเป็น based on ของระบบเขาอยู่แล้วนะ สามารถให้ส่งเครื่องมาที่บ้านได้ไหมคะหรือต้องไปรับที่ช็อปอย่างเดียวส่งได้ทุกคนตอนกรอกเขาจะถามเลยว่าคุณจะรับเครื่องที่ช็อปหรือว่าจะให้ส่งเป็นแบบพัสดุก็เลือกได้เลยแล้วแต่คุณสะดวก กลัวเพจปลอมไม่ต้องกลัวนะทุกคนเพจ ufund เดี๋ยวลองแปะให้อีกทีหนึ่งตรงนี้เลยมันไม่ใช่เพจปลอมแน่ๆทุกคน <laughs> ลองแบบ หาข้อมูลเยอะๆมันไม่ใช่เพจปลอมแล้วก็ลองดูจาก follower แล้วก็การโพสต์หรือว่าการแบบ ให้ข้อมูลต่างๆของเขาอะ ถ้าเป็นเพจเนี้ยที่เราแปะตรงเนี้ยเนี่ย คือเราขอรับรองว่าไม่ใช่เพจปลอม ขอสอบถามหน่อยครับปวสสามารถผ่อนได้ไหมครับอายุยี่สิบ ปวส เอออันนี้เราไม่รู้จริงๆนะทุกคนเพราะว่า มันน่าจะขึ้นอยู่กับทางวิทยาลัยหรือว่ามหาวิทยาลัยนะทุกคน เพราะว่าเราเห็นว่าบางคนอะ วิทยาลัยบางที่อะเขาก็ไม่ได้แบบเหมือนโคกับทาง ufund ไว้อะมันต้องแล้วแต่วิทยาลัยด้วยนะทุกคนเราคิดว่า แต่ว่าเกณฑ์ง่ายๆเราขอทวนอีกทีหนึ่งนะทุกคนก็คืออายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นนิสิตนักศึกษา แล้วก็อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี แค่นี้ทุกคน ก็ต้องผ่อน แค่นี้ก็คือผ่อนได้ สมัครในแอปได้ไหมคะ หรือว่ายังไง อันนี้ต้องไปกรอกในลิงก์หน้าเพจ ufund นะทุกคน กรอกในลิงก์หน้าเพจ ufund ได้เลย ที่เราแปะไปแล้ว ตอนกรอกข้อมูลเสร็จ รอข้อความยืนยันนานไหมครับ ไม่นานทุกคน ไม่นานเลยแบบของเราอ่ะแบบจำได้ว่าประมาณ สิบ นาทีเองนะทุกคนไม่น่าจะเกินนี้ของเรามันคือแบบกรอกปุ๊บมาเลย มาของเราอ่ะมันมาทั้งใน เอส เอ็ม เอส ที่เป็นข้อความแล้วก็มาทั้งใน Gmail โอเคคำถามต่อไป ตอนจ่ายเงินต้องเสียค่าอะไรบ้างครับ ตอนจ่ายเงินครั้งแรกเลยเสียแค่ค่าวางดาว เรากรอกข้อมูลว่าเราจะวางดาวกี่บาท เราก็เสียแค่นั้น อย่างของเราเรากรอกไว้ ห้าพัน บาท ก็ เสียแค่ ห้าพัน บาทแค่นั้นเลยทุกคน ไม่มีอะไรเพิ่มเติม อ้าว คำถามหมดแล้วเหรอ โอเคทุกคน ตอนนี้คำถามหมดแล้ว คลิปนี้เราอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องบ้าง หรือว่าพูดเร็วไปบ้าง ก็แบบติชมกันได้นะทุกคน แต่ว่า อย่าแรง <laughs> ก็นั่นแหละ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคน ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนอ่ะ ก็แบบลองสอบถามกันมาได้ เฮ้ย นี่คือเรามองกล้องหรือไม่ได้มองกล้องวะ คือพูดมาจนจบแล้ว คือเพิ่งรู้ว่าตัวเองไม่ได้มองกล้องหรอ งั้นไม่เป็นไรทุกคน นั่นแหละ ก็คือถ้า สมมุติว่าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอ่ะ ลองเม้นถามมาได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแบบทยอยตอบให้อีกในบางส่วนเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าคำถามไหนที่เราแบบเคยตอบไปแล้วทั้งในคลิปแรกแล้วก็คลิปเนี้ย เราขออนุญาตไม่ตอบซ้ำนะทุกคน เพราะเรารู้สึกว่าเราอะ ทำคลิปละเอียดมากๆตั้งแต่คลิปแรกแล้วอะทุกคน <laughs> ก็โอเค นั่นแหละ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมอะเม้นถามไว้ได้นะ แต่ว่า เราจะตอบช้านิดนึง แต่เราจะตอบแน่นอน โอเค บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะทุกคน ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ลองกลับไปดูในคลิปแรกที่เราลงไว้นะทุกคน แค่นี้แหละ บ๊ายบาย